จากเทคนิคปีไหนครับ
ปีสามครับผม
เออเทคนิคปีสามนี่ผมยังไม่ตัดนะครับดูนะครับเนี่ย ด้านหน้าด้านหลังนี่ดูผมยังไม่ตัดดูดูนะครับ เขาจะมาตัดทรงเปิดในหลังรองทรง ครับ
<laughs>
เปิดในหลังรองทรงหรือว่าหลังซอยลากไซสองอย่าง ผมจะสาธิตให้ดูข้างขวาข้างซ้ายก่อน วิธีตัดของช่างอ้อนก็มีเหมือนเดิม ครับ ใช้ตัวแบ่งกิฟแบ่งผมเนี่ยคือเป็นรูปครึ่งวงกลม ดันผมขึ้นไป แล้วก็ใช้สองตัว เพื่อที่ไม่ให้ทรงผมมันไหลลงมา ปึ๊บนี่คือเขาจะ undercut ตัดเฉพาะเป็นรองทรงด้านบนปกมาด้านหลังเป็นรากไทรครับดูวิธีตัดครับ หนึ่ง ปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่ง ตัดด้านข้างให้เป็นรองทรงโดยหนวดเขานี่จะถูกไถออกหมดเลยอย่างนี้ ปึ๊บ นี่เขาเรียก undercut รองทรงด้านหลังรากไทร ชื่อทรงนะครับ เปิดในหลังเปิดใน ในข้างซ้ายข้างขวาเป็นรองทรงแต่ ด้านหลังจะเอาไว้รากไทรด้านบนก็เอาไว้ยาวเหมือนเดิมเขาเรียก undercut ที่ผมเคยสาธิตให้ดูหลายๆครั้งอะไรครับ เพราะว่าเด็กเทคนิคชอบมากหรือไม่ก็เด็กเทคโนโลยีชอบมาก เป็นผู้สูงอายุและอายุกี่ปีครับ
สิบแปดปีนี้ครับผม
อายุสิบแปดปีนี้ทรงนี้กำลังฮิตหน้าร้อน ครับ ตอนเรียนอยู่จีบสาวบ้างไหมครับมีสาวให้จีบไหม
บ่เคยครับ
บอกเคยเนาะไม่เคยเนาะแต่ว่ามีสาวมาแอบจีบอยู่
โอ้บ่มีดอก
เออก็คุยไปนะครับคุยไปภาษาโคราช ว่าภาษาโคราชก็ได้ เรียนอยู่เทคนิคพี่ไม้ ช่างกลหรือช่างอะไรครับ
ช่างยนต์ครับ
ช่างยนต์เรียนช่างยนต์ อีกกี่ปีจบครับ
จบปีหน้า
เออจบปีหน้าอ่านี่คือลองทรงตัดเสร็จแล้วนะครับนี่ทีนี้ผมก็จะเอาตัวกึบมา นี่ครับดูนะครับ ตัวกึบเป็น ถ้าสมมุติเขาจะเอาจอนออกเราก็เอาจอนออกถ้าเขาแต่งจอนไว้เราก็แต่งให้เขาอย่างนี้นี่ เขาเรียกว่าตัวกึบหรือว่าด้านหน้าเนี่ยเราก็ทำเป็นรูปเหลี่ยม อย่างนี้ อย่างนี้ก็จะได้ฉากพอดี อย่างนี้ แล้วก็เอาใบมีดโกนมากัน ครับ นี่ แต่งรอยโค้งให้สวยจอนจะเอาไว้ก็แต่งให้เขานิดนึงอย่างนี้ ส่วนโค้งของหูก็ให้โค้งอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าเปิดใน undercut รองทรงแล้วว่าด้านบนยาว อย่างวิธีของช่างอ้อนเนี่ยทำง่ายๆทำให้ดูข้างเดียวก่อน แล้วก็กัน กันอย่างนี้กันให้ได้ฉาก ฝั่งนี้ก็กันอย่างนี้ แล้วก็แต่งจรให้ได้ฉากอย่างนี้ ตามแนวที่เรากันไว้ ครับผมทำให้ดูข้างเดียวสำหรับด้านหลังนี่เขาจะเอาไว้รากไทรนี่เขาจะไม่นิยมให้เอาออกเลยอย่างนี้เขาจะเอาไว้พอดีของเขาแล้ว เราก็ไม่ต้องไปยุ่งของเขาแต่งแต่ด้านข้างสองข้างให้เท่ากันครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ตัดเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับทรงชื่อจริงมันนะทรง ทรง under under นี่แปลว่าตัด under เนี่ยตัดด้านข้างนี่รองทรง แต่ด้านหลังนี่เขาจะเอาไว้รากไทร ชื่อจริงของทรงนี้คือ undercut รองทรงรากไทรมีสามทรงในทรงเดียวกัน ครับ อันนี้คือคนมาตัดนี่ให้ความร่วมมือดี ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ